สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัว kunya channel นะคะ วันนี้ได้เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำปลานะคะ หมูสามชั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เราใส่รวมกันในถ้วยเดียวนะคะ เพื่อความสะดวก เราก็จะใส่พริกป่นนะคะ พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันจนไม่มีน้ำนะคะ จนแห้งนะคะ เราก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ในการที่จะคลุกเคล้า แต่ที่สำคัญก็คือคอยสังเกตนะคะว่าไม่มีน้ำติดในกะละมังนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ที่ระดับหนึ่ง เราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ ก็คลุกเคล้า พักไว้ในตู้เย็น 30 นาที ถึงค่อยนำเอามาทอดนะคะ อันนี้ก็ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนคอยสังเกตนะคะ สำหรับน้ำมันความร้อนในการใช้น้ำมันในการทอดก็จะเป็นไฟกลางนะคะ ถ้าไฟสูงนี่หมูจะไหม้ก่อนนะคะ อันนี้ถ้าใช้ไฟกลางก็จะมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่ง เราก็ต้องใช้ไฟกลางนะคะ ไปค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำหมูสามชั้นลงทอดนะคะ ทอดจนได้ที่แล้วเราก็จะตามด้วยกระเทียมทุบนะคะ เราไม่สับนะคะ ใช้กระเทียมเป็นหัว แล้วก็นำลงไปทอดร่วมกับหมูด้วยนะคะ เราก็จะทอดจนกระเทียมให้มีความเหลืองหอมนะคะ เราถึงจะค่อยนำออกมานะคะ เวลาทานเราเคี้ยวกรุบกรอบกับกระเทียมทอดนี่อร่อยมากๆค่ะ ทั้งอร่อยทั้งหอมนะคะ กรอบนอกแล้วก็นุ่มในหอมกระเทียมทุบด้วยนะคะ กรอบๆหอมๆนะคะ แล้วก็จะตักพักเอาไว้ค่ะ แล้วก็ทอดต่อนะคะ รอบที่สองเราก็จะพักหมูเอาไว้แล้วก็นำลงทอดอีกในรอบที่สองนะคะ นี่เราก็เอาลงก็ไฟอ่อนนะคะ เป็นไฟกลางไปค่อนไปทางอ่อนนะ เพื่อป้องกันไม่ให้หมูนี่ไหม้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นส่วนที่ หนังหมูที่ติดกับหมูสามชั้นนี่จะพองแล้วก็กรอบนะคะ เราทอดในรอบที่สองนะคะ นี่ค่ะ หนังหมูก็จะพองตัวขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นพอได้ที่เราก็จะตักพักเอาไว้ค่ะ นี่เราจะค่อยๆตัก ชิ้นไหนสุกแล้วก็เอาขึ้นมาก่อนนะคะ นี่จะเห็นว่าหนังหมูเป็นสี จะพองสีขาวๆที่มองเห็นนะคะ จากนั้นเราก็จะ นำมาพัก นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เอากระเทียม ทอดลงโรย ขอขอบคุณผู้ติดตามช่องครัว kunya Channel มาโดย